สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับ พา ท่านผู้ชมมาชม ว่าน ชนิดหนึ่งครับ ว่านเนี้ย ถ้าสมัยโบราณ เขาเรียกกันว่าเพชรหึงครับ นั่นหมายความว่า เพชรหึงเหรอครับ เสน่ห์แรง เสน่ห์ของเพชรหึง แต่ปัจจุบันนี้กลายเป็นชื่อใหม่นะครับนิยมพูดว่า เรียกนามว่า ว่านหางช้างอ่ะ เป็นลักษณะคล้ายกับ หางช้างครับที่ชื่อว่าหางช้างนะครับสังเกตดูนะครับที่ตรงโคนหางนี้เหมือนกับหางช้างเขาจึงเรียกว่าหางช้างนะครับ เป็นไม้ประเภทเดียวกับ กล้วยไม้ทั่วไปครับโดยปกติแล้วอยู่ในป่ารกๆจะขึ้นอยู่บนตอไม้หรือต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ ข้อสำคัญนะข้อ ข้อที่ควรระวังนะครับ ในการปลูกว่านชนิดนี้ ผมก็คงไม่ได้นำเสนอเรื่อง คุณสมบัติของสมุนไพรต่างๆนะครับว่ามันมีสรรพคุณอย่างไรเนื่องจากท่านผู้ชมเยอะมากในรายการช่อง YouTube รวมทั้งใน Google ต่างๆได้แชร์ประสบการณ์ แพทย์แผนโบราณต่างๆจะพูดถึงสมุนไพรตัวนี้นะครับวันนี้แต่เราขอแนะนำเรื่องอาถรรพ์ของว่านต้นนี้นะครับ ว่านต้นนี้ มันเป็น บางสิ่งบางอย่างมีประโยชน์ครับ บางอย่างก็มีโทษนะครับ อันอันว่าโทษนั้นไม่ใช่ว่าโทษที่โหด นะครับแต่ผมคิดว่าข้อที่พึงระวังครับเวลาว่านชนิดนี้ งอกงามนะครับมันหมายความว่าธุรกิจค้าขายก็เจริญรุ่งเรืองนะครับ แล้วก็ว่านก็เกิดดอกออกผลนะครับมาดูผลของว่านนะครับนี่คือผลของว่านชนิดนี้นะครับล่ะ น้อยน้อย น้อยช่อครับที่จะติดเอ่อเป็นลูกอย่างนี้นะครับเป็นผลอย่างนี้นะครับ นี่คือผลของเขาตอนที่ว่านออกดอกครับท่านผู้ชมแนะนำว่าหากว่านชนิดนี้ออกดอกควรหาวิธีป้องกัน หลายสิ่งหลายอย่างเช่นว่า เรื่องเมตตาแหละครับเรื่อง คนสุภาพบุรุษทั่วไปนะครับ <laughs> แม่บ้านอย่าเพิ่งน้อยใจหรือไปฟันต้นว่านนี้ทิ้งนะครับแม่บ้านครับแม่บ้านครับต้นว่านนี่งอกงามเมื่อไหร่นะครับออกดอกออกผลต่างๆแล้วนั่นหมายความว่าการค้าเจริญรุ่งเรืองนะครับเงินทองก็จะไหลมาเทมามีโชคมีลาภมหาศาลแต่อีกสิ่งหนึ่งที่ฝากว่าอย่าลืมนะบางครั้งก็มี หนุ่มๆทั้งหลายครับพ่อพ่อพ่อไม่ไม่เป็นไรครับแต่ถ้ามีเมียอยู่แล้วก็เนื้อจะหอมนะครับจะมีสาวๆมาตอมล้อมทำให้เกิดปัญหานี่แหละครับเขาเรียกจึงที่มาของคำว่าเพชรหึงครับอันเราก็ไม่เป็นไรเราระวังนิดหนึ่งนะครับอาจจะเอาผ้ามา ให้กำลังใจผ้าขาวก็ได้มาผูกมัดนิดๆหน่อยๆนะครับบอกว่าหรือได้สีขาวก็ได้หรือว่าผ้าอะไรจัดสีก็ได้มาขอพรขอโชคขอลาภกับเขาแล้วก็มัดป้องกันสิ่งไม่ดีอย่าให้เข้ามาในครอบครัวเรานั่นหมายความว่าเพชรหึงครับสุภาพสตรีคงไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับสุภาพบุรุษนะครับมีเมียอยู่แล้วเดี๋ยวก็ไปมีมีกิ๊กมีกักขึ้นมาครอบครัวก็จะมีปัญหาครับอ่านี่แหละครับคือเพชรหึงครับเพราะฉะนั้นเวลาเพชรหึงออกดอกนะครับหรือว่าหางช้างออกดอกให้ระวังนิดหนึ่งนะครับหรือว่า อ่าเสกคาถาอะไรรดมนต์ก็รดน้ำมนต์ก็ได้ป้องกันครับมันจะมีแน่นอนครับปัญหาในสิ่งเหล่านี้มันจึงชื่อว่าเพชรหึงครับนั่นข้อระวังระวังเวลาเฉพาะเวลาว่านออกดอกนะครับอ่าไม่ต้องตัดทิ้งนะครับ แต่อธิษฐาน เขาดีๆไว้ ไม่นานว่านก็ดอกว่านก็จะโรยราไปก็ไม่ต้องหึงอีกต่อไปนะครับแต่ช่วงที่ว่านออกดอกเสน่ห์มากครับท่านผู้ชมครับเอาละครับวันนี้ได้เวลาแล้วนะครับคงจะต้องลาเพื่อนๆแล้วนะครับขอให้ท่านโชคดีครับมีมหาเสน่ห์ต้นนี้ไว้ที่บ้านสักต้นนะครับเพื่อนทำมาค้าขายดีครับสวัสดีครับ